EP นี้ค่ะเราจะมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีก็ว่าได้ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับรายการเรื่องเล่าการเมือง EP 3 กับนานาการเมืองอีกเช่นเคยนะคะ EP นี้ค่ะเราจะมาพูดถึงบุคคลคนหนึ่งนะคะ ที่เรียกว่าเป็นผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีก็ว่าได้ค่ะ คนคนนั้นนะคะก็คือคุณชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่ากทมคนปัจจุบันนั่นเองค่ะ คุณทิพย์หรือชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะคะ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่ 17 ค่ะ โดยได้สร้างตำนานชัชชาติแลนด์สไลด์ในการเลือกตั้งผู้ว่ากรุงเทพมหานครที่ผ่านมาด้วยคะแนนเสียงกว่า 1,300,000 คะแนน ถือว่าเป็นผู้ว่าที่ได้รับโหวตมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ และชัยชนะครั้งนี้นะคะทำให้เกิดคำถามว่าหรือนี่คือเสียงสะท้อนในใจของประชาชนที่ไม่ได้เลือกตั้งมานาน และเป็นจุดเริ่มต้นของประชาชนที่ได้รับประชาธิปไตยกลับมาอย่างแท้จริง ชัชชาติ สิทธิพันธุ์นะคะ ถือว่าเป็นหัวกะทิด้านการวางแผนยุทธศาสตร์ของประเทศในช่วงที่เขาได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีนะคะ โครงการคมนาคมได้เดินหน้าอย่างรวดเร็ว ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง หรือโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดง แต่การปรากฏตัวจนเป็นภาพจำของคุณชัชชาติเริ่มมาจากภาพนี้ค่ะ ภาพนี้เป็นกระแสมากในสื่อโซเชียล ในภาพคือผู้ว่าชัชชาติเข้าไปทำบุญที่วัดแห่งหนึ่งในจังหวัดสุรินทร์ค่ะ โดยสวมเสื้อแขนกุดหิ้วถุงแกง และที่สำคัญคือเดินด้วยเท้าเปล่า ซึ่งคนเอามาทำเป็นมีม และได้กล่าวขานกันว่าเขาคือรัฐมนตรีที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีค่ะ ผู้ว่าชัชชาติถือว่าได้รับความนิยมอย่างมากเลยค่ะ จากทั้งไลฟ์สไตล์การทำงานที่รวดเร็ว ประชาชนสามารถเข้าถึงได้ง่าย เพราะบางทีเขาก็เดินทางด้วยขนส่งสาธารณะอยู่บ่อยครั้ง ผู้ว่าชัชชาติเกิดเมื่อวันที่ 24 พฤษภาคม พศ 2509 ปัจจุบันอายุ 56 ปีแล้วค่ะ พ่อของคุณชัชชาติเองก็มียศเป็นถึงพลตำรวจเอก และอดีตผู้บัญชาการตำรวจนครบาล มีพี่น้อง2คนคือดร.ปรีชยาสิทธิพันธ์และรองศาสตราจารย์นายแพทย์ฉันชายสิทธิพันธ์หรือคุณทัวซึ่งเป็นฝาแฝดนั่นเองค่ะ ซึ่งคนในโซเชียลนะคะ มักนำมาหยอกล้อว่าเป็นร่างแยกของผู้ว่าชัชชาติ ด้านชีวิตส่วนตัวนะคะ คุณชัชชาติแต่งงานกับคุณปิยดาอัศวภูมิ พนักงานการบินไทย โดยมีบุตรชาย1คนค่ะ คือคุณแสนปิติสิทธิพันธ์หรือน้องแสนดี แต่เมื่อแสนดีอายุ1ขวบ2เดือนนั้น ทางครอบครัวก็พบว่าแสนดีมีความแตกต่างจากเด็กทั่วไป คือไม่ตอบสนองต่อการได้ยิน ถือว่าเป็นเหตุการณ์ที่กระทบจิตใจผู้ว่าชัชชาติเป็นอย่างมาก จากนั้นเขาได้ทำแทบทุกวิถีทางเพื่อให้แสนดีนั้นเป็นเหมือนเด็กคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นการไปบนบานศาลกล่าว หรือใส่หูฟังให้แสนดีแล้วเปิดเพลงดังๆ เพื่อหวังว่าจะให้ได้ยินเสียง สุดท้ายเขาก็ต้องยอมรับว่าลูกของเขานั้นหูหนวกสนิท แต่ผู้ว่าชัชชาติก็ไม่เคยยอมแพ้ จึงทุ่มเทที่จะทำความเข้าใจอาการที่เกิดขึ้น และค้นหาวิธีการรักษา ซึ่งนั่นก็คือการผ่าตัดประสาทหูเทียม ด้วยความพยายามในที่สุดค่ะ แสนดีก็สามารถเข้าโรงเรียนแบบเด็กปกติได้ โดยการสื่อสารโดยใช้ภาษาอังกฤษเป็นหลัก และที่ผ่านมาไม่นานนี้เองค่ะ แสนดีได้เข้ารับปริญญาจากมหาวิทยาลัยวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา ชัชชาตินะคะได้ศึกษามัธยมศึกษาตอนต้นที่โรงเรียนสาธิตจุฬา ส่วนมัธยมศึกษาตอนปลาย ศึกษาที่โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาค่ะปริญญาตรีวิศวกรรมโยธาจุฬาโดยจบมาพร้อมกับเกียรตินิยมอันดับ1เหรียญทองเลยค่ะ ปริญญาโทนะคะ บริหารธุรกิจจุฬาเช่นกัน และปริญญาโทอีกใบค่ะ ก็คือวิศวกรรมโยธา MIT ซึ่งดร.เอผู้เข้าชิงเก้าอี้ผู้ว่าด้วยกันเนี่ยแหละค่ะ เคยออกมาบอกว่าตัวเองเรียนกับหลานไอน์สไตน์ที่ MIT ด้วยค่ะ แต่ตอนหลังนะคะ ข้อมูลก็ออกมาบอกว่าอาจารย์คนนั้นเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับไอน์สไตน์เลย กลับมาที่ชัชชาติกันต่อดีกว่าค่ะ ชัชชาตินี่ก็ถือว่าเป็นคนใฝ่รู้คนหนึ่งเลยนะคะเพราะนอกจากจะจบปริญญาโทก็ยังศึกษาต่อจนได้ปริญญาเอกวิศวโยธาที่มหาวิทยาลัยอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ โดยจุดเริ่มต้นทางการเมืองของคุณชัชชาตินะคะ คือการเข้ามาเป็นที่ปรึกษาให้แก่กระทรวงคมนาคมในรัฐบาลของคุณทักษิณถึง 2 สมัยค่ะ และก็เป็นที่ปรึกษาให้แก่รัฐบาลของคุณสมัครด้วยนะคะ แต่ว่าไม่ได้รับตำแหน่งค่ะ จนต่อมาในสมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ได้ถูกทาบทามให้มาเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม ต่อมาเมื่อปรับคณะรัฐมนตรีในปี 2555 ชัชชาติก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม และหลังศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยให้ยิ่งลักษณ์พ้นจากตำแหน่ง เพราะโยกย้ายนายถวิลเปลี่ยนศรีออกจากตำแหน่งเลขาธิการสมช.โดยมิชอบ ชัชชาติได้ออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่า ยิ่งลักษณ์นั้นจะยังคงเป็นนายกในใจชัชชาติตลอดไป โอ้โห แบบนี้นายกคนปัจจุบันหรือคนถัดไปจะชนะใจคุณชัชชาติยังไงดีคะเนี่ย แล้วอีกภาพจำของคุณชัชชาตินะคะ ก็คือภาพในที่ประชุมสสเพื่อพิจารณาร่างพรบกู้เงิน2ล้านล้าน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานคมนาคม และที่โดนใจวัยรุ่นมากๆเลยนะคะ ก็คือคำพูดของคุณชัชชาติค่ะ ที่ได้แสดงทัศนคติในด้านต่างๆ เช่นนะคะ อย่าไปฟังเรื่อง passion มาก ผมเชื่อว่างานในโลกนี้ไม่มีเพียงพอสำหรับ passion ของทุกคน มันโชคดีมากถ้าคุณหางานตรงกับ passion ได้ แต่ถ้าไม่ตรงก็อย่าไปคิดอะไร งานคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตรอด passion ไปหาเอาข้างนอกก็ได้ หรือเราอย่าไปเป็นส่วนหนึ่งในกระบวนการได้ครับพี่ ดีครับนาย สบายครับผมเหมาะสมครับท่าน เพราะมันจะทำให้เราติดอยู่ในทัศนะเดิมๆ ต้องเอ๊ะบ้าง อย่าอื้ออย่างเดียว และข้าราชการไม่ต้องหันหน้าให้ผม ขอให้หันหลังให้ผมแต่หันหน้าให้กับประชาชน และเดี๋ยวทุกอย่างจะดีขึ้น แม้จะถูกตั้งข้อสงสัยจากประชาชนส่วนหนึ่งว่าการไลฟ์ทำให้เห็นถึงการทำงานบ่อยๆ หรือเป็นการสร้างภาพหรือเปล่า โดยคุณศรีสุวรรณจรรยานะคะ ที่ได้ฉายาว่าคุณนักร้องเนี่ยก็เคยออกมาโพสต์ถึงเรื่องนี้เหมือนกันค่ะ ไหนจะเรื่องป้ายหาเสียงที่นำมารีไซเคิลทำให้เกิดคำถามว่านี่มันเข้าข่ายสัญญาจะให้หรือเปล่า ซึ่งตอนหาเสียงก็มีประเด็นอีกค่ะว่าชัชชาตินั้นหาเสียงไปเรื่อย นอกจากนี้ยังมีการตั้งคำถามถึงบ้านราคา 70 ล้านที่อเมริกาของชัชชาติอีกด้วย แต่หลังจากการเลือกตั้งผ่านไปหม่อมเจ้าจุลเจิมยุคลก็ได้ออกมาแสดงความยินดีกับท่านผู้ว่าชัชชาติอยู่นะคะ ถึงจะโดนโจมตีเรื่องสร้างภาพ แต่ประชาชนอีกส่วนก็ได้ตอบโต้แทนอย่างเข้าเส้นว่า การที่ท่านทำแบบนี้ก็เพื่อชี้ให้เห็นถึงความโปร่งใสในการทำงาน ไม่ให้ศัตรูที่อยู่ในเงามืดมาโจมตีได้ว่าท่านนั้นทุจริต แต่ก็ต้องจับตาดูกันต่อไปนะคะว่าในอนาคตผู้ว่าของเราจะทำตามสัญญาได้หรือเปล่า และนี่คือเรื่องราวของชัชชาติ สิทธิพันธุ์ผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนที่ 17 หรือผู้ว่าที่แข็งแกร่งที่สุดในปฐพีของเราค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากรายการเรื่องเล่าการเมืองรายการที่จะนำทุกประเด็นมาเล่าสู่กันฟัง เพราะทุกเรื่องคือการเมืองค่ะ และขอฝากช่องทางการติดตามสำนักข่าวการเมืองนะคะ ตามช่องทางด้านล่างนี้เลยค่ะ และในครั้งหน้านะคะ รายการเรื่องเล่าการเมืองของเรานะคะ จะนำเรื่องของใครประเด็นอะไรมาเล่าสู่กันฟัง อย่าลืมติดตามกันนะคะ